ตอนนี้ร้อนแล้วเนี่ยแต่
เออไม่ ไม่
เราจะได้เริ่มร้อนแล้วครับใช่เมื่อ
ว่าเมื่อเช้าเย็น
ไม่ดูสิ
เช้าเย็น
ไม่ดูเตี้ยไปเลยน้องหนู อ่ะเอาเลย
พร้อมนะคะ5 4 3 2ไปค่ะ
สวัสดีครับก้องครับผม
สวัสดีครับ โทมัสครับโทมัสก้องครับ
เออ
<laughs>
เปลี่ยนผู้รอ
วันนี้มาในฐานะ
เออ
ambas The Face Shop เป็นไงบ้างจ๊ะ
ครับวันนี้มาเป็นพรีเซนเตอร์ The Face Shop Alltimate
อ่ะ
อันนี้บอกได้แล้วเหรอ
ครับ
บอกแล้วเมื่อกี้ในงานบอกแล้ว
เออบอก
อ๋อ
โอเค
แล้ว
อืมอืม
ไม่
เมื่อกี้ใจหายนะ
ในงานเมื่อกี้พี่ทางพูดแล้ว
ใช่พี่ดาวพูดแล้ว
อ๋อโอเคครับ
เป็นไงบ้าง
ครับก็
ครับก็ดีใจครับที่ได้ร่วมงานกับ The Face Shop แล้วแบบได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยก็ต้องขอบคุณ The Face Shop มากๆครับที่แบบให้เกียรติพวกเราสองคน
ครับก็จริงๆแล้วแบบตื่นอุ้ยคือตื่นเต้นมากๆเลยครับที่แบบได้พรีเซนเตอร์แบบเซรั่มดีๆอย่าง Alltimate อย่างนี้ครับผมแล้วก็ จริงๆแล้วแบบคือผมอะชอบแบบสกินแคร์เซรั่มอะไรพวกนี้ครับผมก็ชอบแบบมาลองแบบ ลองใช้เซรั่มนู้นเซรั่มนี้ดีแต่ว่าแบบมันยังไม่เข้าล็อกเท่าไหร่ครับแต่ว่าพอใช้ได้ใช้ Alltimate แล้วอะเข้าล็อกเลยครับผมก็ขอ ฝาก Alltimate ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆ Face Shop มากเลยครับที่ให้โอกาสผมได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของ Alltimate ครับ
ครับผม
อย่างวันนี้เห็นว่ามีมาร่วมกิจกรรมทำกิจกรรมด้วยไหมคะ
กิจกรรม
ภายในงานมีทำอะไรบ้าง
อ๋อตรงเวิร์กช็อปใช่ไหมครับผมก็เดี๋ยวเราจะแวะไป
เล่น
ใช่ทำแบบเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าพวงกุญแจใช่ไหมครับก็ไปร้อยเองเลยใช่ไหมใช่ครับก็เดี๋ยวเราก็จะไปเข้าร่วมกิจกรรมนี้ด้วยเหมือนกันครับผม
พวงกุญแจ
ครับ
ทั้งสองคนทำงานหนักการดูแลตัวเองดูแลยังไงบ้างเออ
ครับผมก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ทำงานหนักครับผมก็จะนอนน้อย
อืม
แบบเจอแบบมลภาวะเยอะด้วยเพราะว่าแบบ
อืม
เราต้องแบบอยู่หน้าเซตก็มีแสงไฟบ้าง
ใช่
outdoor ก็มีแสงอาทิตย์
ใช่ครับ
แล้วกล้องก็คือแบบวิ่งไปเรียนไง
อืม
ก็ต้องแบบบางทีก็ต้องใช้ระบบขนส่ง
ที่เร็วหน่อย
สาธารณะ ที่แบบรวดเร็วทันใจ
ใช่ครับผม
นั่นก็คือพี่เสื้อส้มนั่นเองครับผม
ก็
ก็
คนขับคู่ใจ
คนขับเสื้อส้มใช่
อ๋อ
ครับก็ตอนแรกกำลังมองหาว่าคนไหนคือ
คนไหนเสื้อส้ม
คนไหน คนไหน
ครับก็แบบจะเจอแบบมลภาวะเยอะก็ต้องแบบดูแลผิวด้วยซึ่งก้องเนี่ยเป็นคนผิวแพ้ง่ายอยู่แล้วการที่แบบจะเปลี่ยนอะไรสักอันนึงแบบเราก็ต้องคิดหนักเหมือนกันว่าจะเปลี่ยนดีหรือไม่เปลี่ยนดีซึ่ง The Face Shop เขาแบบว่าเขาแบบบอกมาเลยว่าอันเนี้ยเหมาะสำหรับคนผิวแพ้ง่าย
อืม
ซึ่งก้องสามารถใช้ได้ด้วย ก็แบบใช้แล้วก็ไม่แพ้เหมือนกันครับก็
อืม ครับ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีก็ทุกคนก็ต้องไปลองใช้กันดูนะครับซึ่งราคาไม่แพงด้วยจริงๆทุกคน
ราคาน่ารักมาก
ราคาจับต้องได้สบายๆเลย
ครับผม
สมมติละลูก
ส่งมาละ
ครับสำหรับผมนะครับก็คือเหมือนที่ก้องบอกเลยครับว่าแบบ
เฮ้ยลอกปะเนี่ย
มีทำงานลอก
ก๊อปละ
อ๋อโอเค
ไม่ก้องอะแย่งพี่
เอาเหรอ
ใช่ก้องแย่งพี่ตอบครับก็จะเจอแบบแสง outdoor อะไรพวกเนี้ยครับแบบแสง indoor อย่างนี้ด้วยก็รู้สึกว่าแบบ ผิวมันก็แบบเริ่มที่จะ มีอายุมากขึ้นแล้ว
จริงปะเนี่ย
มีอายุเลยเหรออายุเธอเท่าไหร่
23ครับ แต่ปีนี้24แล้วนะ
เอ
เออ
อมันจะโตขึ้น
เฮ้ยอีกแป๊บเดียวเองนี่
เริ่มแบบ
แล้ว
อีก 2 เดือน
ใช่ครับ
ดีมาก
เองปะ
25
มันมาจะโตแล้วนะครับแม่
เออ
มันเลยมันต้องรีบดูแลตั้งแต่แบบยังวัยรุ่น
ใช่ครับ
ใช่ครับเขาบอกว่าแบบถ้ารีบดูแลก่อนเนี่ยเราก็จะแบบผิวเราก็ยังดูเด็กอยู่
ใช่ครับตัดปัญหาตั้งแต่ต้นทาง
เออ
ต้นลมต้นลม
เอาต้นลม
อ๋อ
อืม
เอออ่ะฝากผลิตภัณฑ์หน่อยค่ะ
อ่ะฝาก
ครับก็ขอฝาก The Face Shop Alltimate ด้วยนะครับ มีลายมี4อันก็ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจนะครับ ก็สามารถซื้อได้นะ เอาไปลองได้นะครับผมเผื่อแบบเอ้ย ชอบจังเลยอย่างนี้ติดใจนะครับผมแล้วก็
ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็คือจะแบบเหมาะสำหรับสภาพผิวที่แตกต่างกันด้วยนะครับก็สำหรับใครที่แบบผิวแพ้ง่ายหรือว่าแบบผิวแห้งอะไรอย่างนี้ก็จะแบบมีแยกออกไปเลยครับก็ลองใช้ดูนะครับทุกคนดีจริงๆแนะนำ
ครับผมแนะนำเลยครับ ถ้าเกิดว่าแบบอยากน่ารักเหมือนน้องก้องอย่างนี้นะครับ ก็สามารถใช้ The Face Shop Alltimate ได้นะครับ หรืออยากหน้าตาดีหล่อเท่
แบบ
สปอร์ต
แบบใครอ่ะ
แบบเออ
แบบผม
แบบพี่
<laughs> แบบผมไม่เลยลูกเราพูดขนาดนี้แล้ว
ครับ
แบบใครเออพูดมาขนาดนี้แล้ว
เออ
แบบพี่ๆนักข่าวไง แบบพี่ๆสื่อไง
อ่า
นี่
แต่ว่านักข่าวเป็นผู้หญิงหมดเลยนะ
ผู้หญิงเต็มเลยเนี่ยตอนเนี้ย
แล้วเอาผู้หญิงอะไรนะหนู
เป็นผู้หญิงหมดเลย
อ๋อแบบหน้าตาดี
อ่
เออ
สวย
า
อืม
เออ
เลิศ
เออ
เออ
ชีเสิร์ฟ
เออ
เออ
ที่ตบอีกแล้ว
สามารถใช้ The Face Shop Alltimate ได้นะครับ
อ่
เอ
เอออ่ะ
า
อ
แต่ที่
ลอง
อ่ะปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีที่แบบเปิดปีมาก็งานลุมเลยเนาะ
ครับ
เออเป็นหนุ่มเขาเรียกนะฮอตเนาะ
หนุ่มหอชินกับความเฟมัสหรือยังลูก
จริงๆแล้วผมรู้สึกว่าแบบ มันก็มีบางอย่างที่เปลี่ยนไปครับ แต่ส่วนใหญ่ผมก็รู้สึกว่า ก็คืออย่างแรกเลยคือมีงานเยอะขึ้น
อืม
อย่างที่สองก็คือแบบ ผมไม่รู้เหมือนกันนะผมรู้สึกว่ามีเวลาให้กับตัวเองน้อยลง เพราะว่าต้องทำงานเยอะขึ้น แล้วก็ ที่เหลือก็เป็นเหมือนเดิมครับ รู้สึกว่าแบบ อ๋อแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนไปก็คือแบบครอบครัวโทมัสก้องของเราแบบได้เติบโตมากขึ้นครอบครัวกี่หมื่นฟ้าได้เติบโตมากขึ้นครับ
อ่า
ก็ดีใจมากๆเลยครับที่แบบมีคนมาดูเรา มีคนมาเอ็นดูเรา แล้วก็มีคนมารักเรามากขึ้นครับ ผมก็ขอขอบคุณพี่ๆสื่อด้วยนะครับ ที่ทำให้แบบพวกผมได้เปิดการมองเห็น
อืม
ในทุกๆอย่างครับ
เหมือนเป็นแบบโทรโข่ง
ใช่ครับ โทรโข่งคืออันไหนฮะ
เอาไอ้ที่แบบฮัลโหลที่แบบคุณครูชอบใช้อ่ะ
ตกลงเครื่องกระจายเครื่องขยายเสียง
อ๋อ ขยายเสียงอ่าฮะ
ที่เป็นแบบ
เออ
อ๋อครับ
เออ
กล้องหลักกล้องหลักเป็นไงบ้าง
ครับก็ ไม่ยังไม่ชินเหมือนกันที่แบบว่าต้องแบบทำงานทุกวันเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือแบบ
อืม ไม่เคยจริงๆรู้สึกว่าแบบตอนที่เราแบบ
อันนี้คือสะกิดบอกว่าอะไรหยุดพูดก่อนขอพูด
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังไม่จบยังไม่จบ
เออ
ก็
อ๋อ
เอออ่ะ
คืออย่างมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่รู้สึกว่าแบบเอ้ยมันยังไม่ชินมันยังไม่แบบมันยังไม่คุ้นเคยหรือแบบรู้สึกว่ามันยังไม่แบบมันยังไม่ได้เข้าสมองเท่าไหร่ก็คือว่าแบบ
อืม
ก็สมอง
<laughs> คือความที่เราแบบ รู้ตัวว่าแบบโอเคเราแบบเฟมัสแล้วแต่ผมก็รู้สึกว่ามันก็
เออ
ได้พูดได้เลยลูกเลิศ
ยังไงเดียว ก็มีความรู้สึกแบบ เป็นเหมือนเดิมอะครับ
ไปไหนมาไหนคน ไอ้นี่นะเอออ๋อ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่า
ก็รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรเปลี่ยน
อ่าแบบทุกอย่างยังเหมือนเดิมการใช้
อ่า
ใช่
ชีวิตนู่นนี่นั่น
ใช่ครับ
อืม
แต่ว่าที่เปลี่ยนอย่างหนึ่งก็คือแบบความสนิทระหว่างผมกับน้องก้อง
อ่า
อ่า
แบบได้ใช้เวลามากขึ้น
เออ
อีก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 จนแบบตอนนี้เราก็สนิทมาก
คือ เจอทุกวัน
เบื่อหน้ากันไหม
ดีใจไหมลูก
แต่ว่าแบบส่วนใหญ่จะเจอแบบเริ่มสตาร์ทแบบ10 โมงเป็นต้นไปเพราะว่าแบบ
อืม
ก่อน10 โมงแบบถึงจะเจอพี่ก้องอาจเจอพี่โทแต่พี่โทไม่เจอก้องนะ
ทำไม
พี่โทอยู่อย่างเงี้ย
เออเออ
จะแบบปิดการมองเห็นอยู่
อ๋อไปเดี๋ยว
เอา
เหมือนแบบ
รอเวลาเปิดไง
เหมือนแบบอยู่ในห้องแล้วแบบปิดม่านอยู่ตอนนั้นคือแบบ มีแสงแดดเข้ามาแต่ว่าปิดม่าน
เออ
พอ11 โมงปุ๊บ
ค่อยเปิด
เปิดเลยอ่ะ
เปิดเลย
เออเขาเก็บพลังงานไงเธอ
ครับ
อ๋อ
ใช่ครับผมชาร์จ
อ่ะ
เดี๋ยว
แบตอยู่ครับชาร์จแบตอยู่
อ่ะแล้วน้องกล้องอ่ะ
ลืม
ความ
ถึงเวลา
เลยเมื่อกี้
famous
ของเราแล้วถึง
ก้องพูดถึง
ถึง
เวลาของเรา
ไหนแล้วนะ
แล้วถึงเวลา
คำถามคือ
แล้วลูก
ของเราแล้ว
แบบเออไอ้นี่ยังไง
อ๋อ
คิดว่า famous ยังอ่ะ
ก็คิดว่ายังแล้วกันครับเพราะว่าแบบพวกเราก็เพิ่งแบบซีรีส์จบไปด้วยแล้วก็แบบยังใหม่กับตรงนี้มากๆเลยก็
ใช่ครับเพิ่งเริ่ม
ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยที่แบบทำให้แบบพวกเรามีเป็นคนรู้ ทำให้พวกมีคนรู้จักพวกเรามากขึ้นด้วยครับก็แต่ก็ยังไม่ชินเหมือนกันต้องทำงานทุกวันเพราะปกติเมื่อก่อนเราก็แบบ
อืม
นานๆทำงานทีไง
อืมใช่
ไม่ส่วนใหญ่เราอยู่ในกองเมื่อก่อน
เออ
แต่ว่าตอนนี้แบบพอออกจากกองมาแล้วปุ๊บเราก็มาทำงานกัน
ครับ
เออ
ซึ่งตอนนี้เราก็จะเข้ากองมาใหม่ๆอีกรอบหนึ่งแล้ว
อืม
เออ
ก็
เราเข้าไปแล้ว
เริ่มมาแล้วไงจริงๆเราก็เริ่มมาสักพักแล้วแต่ว่าแบบตอนนี้ก็เหลือแบบ
ใช่
คาดว่าจะไม่เกิน10น่าจะจบแล้วครับสำหรับ EP พิเศษนะครับแล้วก็ จริงๆก็ไม่ชินจริงๆนะที่แบบ เรียกว่าไงที่พี่บอกว่าแบบ famous มากขึ้น
เออเออไม่
ครับ
เออ
ชินกับความดังของตัวเองเหรอลูก
ก็ จริงก็รู้สึก
เวลาไป
แบบเวลา
ว่า
ไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ย
สยามแตกอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ค่อยได้ไปไหนเพราะว่าส่วนใหญ่ก็อยู่บนรถตู้เลย
อยู่ตู้อยู่ที่ทำงานแล้วก็อยู่ที่นอนครับ
<laughs> ไปนั่น แต่ว่า
ไม่แต่เวลาพวกเธอไปงานกันอย่างเงี้ย
ไปอีเวนต์อ่ะเออ
ห้างก็คนเยอะไป
โอ้
ห้างแตก
ตรงไหนก็คนเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ยก็ต้อง ขอบคุณพี่เขาขอบคุณพี่ๆทุกคนจริงๆที่แบบมาแบบ support พวกเราทุกงานเลยครับก็แบบพวกเราดีใจมากๆที่แบบพี่ๆมาหาพวกเราเยอะๆเลยทุกรอบ
ครับ support โทมัสก็คนนี้หน่อยได้ไหมครับ
เออเฮ้ยนี่แหละ
support อะไรนะ
อืม
support โทมัสก้องคนนี้เหรอ
ใช่
เออ
หน่อยได้
คนนี้แปลว่าเป็นคนเดียว
ก็เขาไปคู่ไงไปคู่ไงพา
เออ
คู่นี้คู่นี้
หนูไปด้วยไงลูก
โทมัสกล้องแล้วไง
เออ
อ่ะพูดไหม
นอนเยอะเนี่ย
โอเค
โอเค3 2 1 support โทมัสก้องหน่อยได้ไหมกัน
support โทมัสก้องหน่อยได้ อะไรอ่ะ เอาใหม่เมื่อ
คู่นี้คู่นี้คู่นี้
เออ
กี้ครับ
ให้โอกาสใหม่
คู่นี้ไหมโอเค
โอเค
1
3 2
3 2 1
2
1
support โทมัสก้องคู่นี้หน่อยได้ไหมคะ
support โทมัสก้องคู่นี้หน่อยได้ไหมคะ นอนมาเยอะเนาะน่าจะนอนมาเยอะ
ครับ
ก็จริงๆใช่ไหมครับไม่เยอะครับนิดเดียว
อ่ะหลังจากซีรีส์จบมันมีพรีเซนเตอร์มาจีบเยอะไหมลูก
เออ กี่ร้อยตัวแล้ว
อืม
ก็
ลูก
กี่ร้อยตัวแล้วตอนนี้
โหย ไม่ขนาดนั้นก็แบบมีก็มีบ้างครับแต่ว่ามันไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นครับ
ครับ
ยังว่าง
ก็จริงๆก็เข้าได้นะครับก็
เออ
ตอนนี้ยังว่างอยู่ครับ
คือตอนนี้ยังว่างอยู่ก็
เออ
ว่างตรงไหนอาชีเออเออ
อาชี้บอกเออ เออตรงไหนอีก
อ่า
เออ
เออ
อ่าอ่าอ่า
เออ
นี่ แต่คือจริงๆมันก็พูดได้นะลูกมัน
ได้ไหม
อ๋อจริงจริง
พูดที่ไม่ได้เออ
อ๋อครับ
ลืมไปครับขอโทษ
จริงๆยังถามว่า
ก็จริงๆก็มีหลายส่วนที่ว่างอยู่ตอนนี้ติดที่ไม่ว่างแบบมีแค่ไม่กี่ส่วนเอง
ใช่ครับผมช่วงนี้แบบว่างโสดเลย
เออ ฮะ
โสดครับจีบได้นะครับ
เอาเอา
เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้ว
โสดเหมือนกันครับจีบได้เหมือนกัน
เออ
อ่า
โทมัสก้องครับโทมัสจีบโทมัสก้องได้นะครับ
เอ้ยอะไรวะมีการขิงกันเออแต่ก็พร้อมรับทุกอย่างที่จะเข้ามาหลัง
ใช่ครับจริงๆเข้าได้ครับเพราะรู้สึกว่าแบบช่วงนี้แบบอยากขายมาก
ครับพร้อมรับ ขายของ
ใช่
เราพร้อมเหรอเราฟิตร่างกายพร้อมเหรอการรับงานแบบที่มัน อาจจะหนักหน่วงหลังจากนี้
น้องก้องพร้อมอยู่แล้วครับผมก็พร้อมเหมือนกันครับ
อืม
ก็พี่ๆสามารถ มาจีบพวกเราได้นะครับอยากโดนจีบบ้างเพราะว่า
อืม
ผมเข้าใจว่าแบบการจีบมันเหนื่อย แต่ถ้าจีบผมแล้วจีบติดนะ
เด็กต้องคนแบบไหนคะเข้ามาถึงจะรู้สึกว่าเออคนนี้แบบจีบได้เราให้คะแนน
คนแบบ
อ่ะแต่ละคนเลย
ข้างๆไหม
คนแบบนี้ คนแบบนี้
แบบไหน แบบนี้
คนแบบนี้คนแบบนี้
เออ
คนแบบนี้
เออ
คนแบบนี้
เออ
ครับ
อันนี้คืออะไรสบายเหรออันนี้คือสบาย
แล้วตัวแล้วช็อตพี่เขาเก่งเวอร์
ไม่ กระเป๋า
เอออ๋อแบบหมายถึงว่ามี
อ๋อ
หมายถึงว่าต้องมีตา มีจมูก มีปาก
มีป่ะ
มีกระเป๋าถึงเข้ามาจีบ
ใช่ ครับ
เออ
ได้
อ่า
อ่ะของกล้องอ่ะ
ต้องแล้วลูก
ก็ทุกคนก็สามารถจีบได้หมดเลยครับผมก็ยังว่างอยู่นะครับผม
เออ เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวไปเคลียร์เดี๋ยวไปเคลียร์บน
อันนี้คือในเรื่องไหนนะ
หมายถึงว่า
รถตู้เนาะ
หมายถึงแบบรับงานไง
อ๋อ
วางเป้าหมายไว้ยังไงบ้างเพราะตอนนี้มันเขาเรียกนะอ่ะถ้าพูดง่ายๆเหมือนช่วงกอบโกยละ
ครับ
เอออะไรเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเราวางเป้าหมายไว้ยังไงบ้างลูก
วางเป้าหมายไว้ยังไง
อยากไปถึงไหนอยากทำอะไร
อืมอยาก
ที่ยังไม่ได้ทำ
อืม
ครับก็จริงๆเราก็อยากจะ เอาให้ไปให้ไกลที่สุดเท่าที่เราทำได้แล้วกันครับก็ เราก็จะแบบตั้งใจพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆแล้วกันส่วนที่อยากทำที่ยังไม่ได้ทำก็ อยาก
ขึ้นไปรับรางวัลครับ
อ่า
อ่า
เลิศเลิศ
ในนามของทีมหมื่นฟ้าครับผม
เออ
อ่า แบบ
นี่น้องก็เคยบอกแล้วแบบน้องก้องอยากทำ
อืม
ครับพี่ก็อยากทำเหมือนกันเพราะว่าเห็นน้องอยากทำ
แล้วมีอะไรที่อยากทำอีกไหมครับ
อยากทำเหรอครับ อืมก็อย่างที่น้องก้องพูดไปนี่แหละแบบพัฒนาตัวเองแบบให้ ก้าวหน้าขึ้นไปอีกในด้านของ part การทำงานครับ
อืม
อืมอยากนอนอะไรอย่างนี้มีไหมอยากนอน
อยากนอนนอนอยู่แล้วครับผมอันนั้นทำตลอดครับ
อ๋อโอเคครับส่วนผมอยากจากนี้ด้วยอยากแบบอยากลองเต้นเหมือนกันแต่ว่ายังไม่มีโอกาสเหมือนกันครับก็
อ่ะ อืม
อ๋อ
อยากหาเวลาไปเรียนเหมือนกัน
อืมจริง
อยากเสริม skill ตรงนั้นใช่ไหมคะ
<laughs> อยากเสริม skill ใช่
ใช่ครับ
อืม
แต่น้องก้องเต้นเก่งอยู่แล้วนะ
ไม่
น้องก้องต้องสอนพี่นะ
โหอยากให้กล้องสอนเลย
อันนี้ถามถึง part ซีรีส์บ้างเห็นบอกว่ามันจะมีอีก3 EP ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
เออยังไงมันต้องพิเศษยังไงแบบ spoil หน่อยได้ไหมแฟนๆหลายคนแบบถามเข้ามาหลังจากวันนั้นที่พวกเธอแบบพูดเอาไว้
ครับก็ ในตอนพิเศษนะครับก็จะมีแบบพี่หมื่นฟ้าน้องที่รัก
เออ
พันลีใกล้ใจ
เฮ้ยเขาไม่รู้เลยเนี่ย
เห็นไหมล่ะ
เรียวเฮีย
อ่า
เออ
ดอมเบฟ
อ่า
แล้วก็ อิน
อืม
อ่า
จอย
เอ้า
โว้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
นักแสดงชื่อ
ทำไมอ่ะ
ไม่
อินครับ
เออ แน่นอนเรื่องราวมันเห็นบอกว่าก่อนหน้านี้เรื่องราวมันจะโตขึ้น
ใช่ครับ
ใช่ครับก็จะโตขึ้นแบบพี่หมื่นฟ้าแบบ
เออ
cast ทุกคนก็จะโตขึ้นครับแล้วก็จะใช้ชีวิตในแบบที่โตขึ้น ก็ทุกคนแบบจะได้ใช้เวลาด้วยกันก็จะสนิทมากขึ้นมีอะไรมากขึ้นครับพี่หมื่นฟ้าก็จะ
อืม
น่ารัก มากขึ้น
ครับก็อาจจะเปลี่ยนกะคือตอน
อืม
กี่หมื่นฟ้าปกติเนี่ยอาจจะเป็นแบบทุกคนอาจจะแบบรู้จักแบบที่รักมากแก๊งที่รักเยอะมากๆเลยก็ใน
อืม
EP พิเศษก็อาจจะเป็นแบบทุกคนอาจจะรู้จักแก๊งพี่หมื่นฟ้ามากขึ้นด้วย
อืม
แล้วอาจจะแบบมีทรงผมที่เปลี่ยนไปด้วยเพราะว่ารู้สึกว่าแบบ คือตอนเราอยู่ปี2เนี่ยรู้สึกเราปลอดภัยมาทั้งปีเลย
กันน้อง
เพราะเราใส่หมวกกันน็อก
เออ
แต่ว่าพอแบบเราขึ้นแบบโตขึ้นแล้วรู้สึกว่า
เออ
มันร้อน
เออ
เออ
อืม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 
แล้วแบบ
เรา skinhead เหรอลูก
เราอาจจะแบบตัดหมวกกันน็อกแบบบางส่วนออกไปให้แบบ
อ่าให้มันมีช่องว่างให้กับเรา
เปิดบ้าง ให้มีช่องว่างให้อากาศเข้าบ้างเพราะรู้สึกว่าแบบอากาศไม่ค่อยถ่ายเทเท่าไหร่
ใช่ แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นคือ
เออ
น้องที่รักเจาะหูแล้วนะครับทุกคน
เออ
ในเรื่องก็ต้องเจาะหูแล้ว
แอคมาก
เฮ้ย
แสดงว่าทั้งคู่
น้องที่รักแอคมาก
ไม่ได้ต่อหรอกก็ต่อป่ะ
คือเพิ่งเจาะหลังจากซีรีส์จบครับก็เลย
อ่าเป็นไงบ้างต่อแล้วเป็นไงบ้าง
เจ็บอยู่ครับผม
อันนี้คือเจาะเพราะว่าแบบในบทมันมีหรือว่ามันจะมีความพิเศษอะไรไหมลูกหรืออยากเจาะเฉย
หรอ อ๋ออยากต่อ
คือตอนที่เจาะนะครับคือตอนนั้นอะ ยังไม่รู้
เออ
เมื่อตอนนั้นตอนเจาะก็คือแบบเพิ่งจบซีรีส์เลยก็เลยไปเจาะ
อืม
อืม
แต่แบบไม่คิดว่าแบบ EP พิเศษจะมาไวขนาดนี้
อืม
ก็เลย
ก็เลยเจาะไปแล้ว
ๆก็เลยมีน้องที่รัก
ใช่
ก็เลย
มาเจาะ
อ่า
น้องที่รักก็เลยในเวอร์ชันนี้ก็จะมีแบบต้มหูมาเพิ่ม
เออ
เพราะว่าก้องเป็น
อืม
เข้าได้ไหม
คนเจาะเอง
ต้องหุงเข้าได้ไหม
แต่ว่าจริงๆอ่ะต้มหูตอนนี้ก็คือแบบยังไม่ได้มีแบรนด์อะไรนะครับก็
เออ
ในซีรีส์หรือว่าแบบในชีวิตจริงก็สามารถเข้าได้นะครับผม
ยังเข้าทันไหมยังเข้าทันไหมตอนนี้
เข้าทันนะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังเปิดรับสปอนเซอร์อยู่เลย
อืม
หรือเปล่า
ถูกปะ
พี่
คงใช่
พี่
เออ ใครทำไปเท่าไหร่ละคะกี่เปอร์เซ็นต์แล้วลูก
ถ่ายทำไปประมาณโอ้ผมว่าแบบเกินครึ่งแล้วนะเพราะว่าแบบเราซุ่มถ่ายกันมาเยอะเหมือนกันครับก็ตอนนี้ก็เหลือ
อืม อืม
ใช่ครับ
แค่แบบ ไม่เยอะมากแล้วที่เราต้องถ่าย
ใช่ครับ
spoil หน้าตาให้หน่อยค่ะว่าถ้าได้ดู EP สักสาม EP นี้แล้วจะเป็นยังไง
ต้องทำหน้ายังไง
โหจริงๆแล้วมีหลายรสชาติเลยครับผม
เออ
คุณจะขวา
อันนี้ตลก
ตลก
เออ มีดราม่าไหม
มียิ้ม
ยิ้มอย่างนี้ เออ
เออ
อันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับว่าจะมีดราม่าหรือเปล่า
เออเมื่อไหร่
เมื่อไหร่
เร็วๆนี
เร็วๆนี้เร็วๆที่แปลว่าเร็วจริงๆผม
้ เออ
โอ้
บ่ายโมงนี้เลย
พรุ่งนี้ก็น่าจะออนแล้ว EP 1
ภายในห้า
อ่า
สี่
ฮะ
สาม ไม่เล่นละ
ได้เลย อ่ะ
แต่ยังไม่รู้ว่าออนที่ไหนเนาะรอเนาะรอประกาศเนาะ
ครับฝากติดตามด้วยครับ
อืมอ่ะ
ผมว่าผมรู้แล้วนะ
เอา
นี่ที่ไหน
อย่าไป
จริงเป้า
ว่าน่าจะใช่นะ
หรอ อะไร
เดี๋ยว
ใช่ไหมอะ
รอเดี๋ยวรอ official เดี๋ยวรอ
รอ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 
รอ
official รอ
รอ
official แล้ว
official
เออ
นะครับเพราะว่าผมอาจจะรู้มาไม่จริงไงผมอาจจะโดนหลอก
เออ เออเออเออ
เพราะว่าผมเป็นคนเชื่อคนง่ายอยู่แล้วใครบอกอะไรก็เชื่อหมด
เออ เออ
อะไร
อ่ะเรื่องสุดท้ายครับลูก แฟนมีต
ครับ
อ่า
เออ
ครับผมก็เมื่อวานแล้วก็มีการประกาศเรื่อง detail การขายบัตรวันกดบัตรหรือที่นั่งอะไรแล้วนะครับ ก็ฝากทุกคนติดตาม
เออ
โอเค
ของพี่คนไหนครับขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ครับก็ฝากทุกคนติดตามแล้วก็มาให้กำลังใจพวกเราชาวกี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับ
อืม
คือผมเห็นแบบว่าแบบโชว์แล้วว่า มันแซบอยู่นะ
อ่า
เอาเธอไปแอบดูกันมาแล้วเหรอ
คือเราซ้อม
จริงไหมเนี่ย
จริงครับผม
ระดับความแซ่บให้เท่าไหร่เต็ม10
ให้2ครับ
อ่า
เฮ้ย ทำไมอ่ะแล้วแปดไปไหน
เพราะว่าเอาใหม่เราให้6แล้วกัน
อ่า
เออ
ให้แบบทุกคนแบบจะไม่ได้คาดหวังมากก่อนเผื่อไปเจอแบบ จะได้ว้าวไง
ใช่เจอแล้วบูมโอ้โห
เออ
ถ้าแบบไม่ว้าวจะได้แบบไม่ผิดไม่เสียใจ
เขาตั้งใจไปดูแล้วทำอะไรก็ชอบชอบอยู่
เออ
อ่
แล้ว
ครับ
า
เออ
ก็แบบ
แต่ใหม่แน่นอน
เผ็ด เผ็ดประมาณส้มตำ
อืม
อ่า
ส้มตำแบบพี่โทมัสกินหรือแบบ
ส้มตำไข่เค็ม แต่ถ้าเกิดว่าแบบโชว์ที่อยู่ในอันนี้จริงๆอ่ะก็อาจจะเป็นแบบ ส้มตำปูปลาร้า
เออ
ลาบแซ่บ
เออ
เออ
ลาบเป็ด
ก็คือจะไม่มามุ้งมิ้งน่ารักนะจะเป็นงาน
เออ
so hot
ใช่ครับก็แบบ
เออ
คือ spoil ว่าร้อนมากอ่ะ
โตขึ้นเนาะ เออ
เออ
ร้อนพอเขาไม่เปิด
อ่ะสุดท้ายอ่ะฝากหน่อยกดบัตรวันไหนลูก
ครับก็
<laughs> ขอคลิปโลครับคลิปโล
เดี๋ยว
วันที่สอง
แป๊บนึงนะ ติดตาม
กดบัตรวันที่ บัตรวันที่แป๊บนะคะน้องหาวันกดบัตร วันที่2
สอง
10 โมงไทยทิคเก็ต
สองมีนา
เออ
2 มีนา
อ่ะไป
ครับผมก็ขอฝากแฟนมีตกี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับ สามารถกดบัตรได้ทาง
Ticketmelon
Ticketmelon
ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
เอาใหม่
เอา Ticket Major
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ 1 2 3ครับผมก็ขอฝาก1
3 2 1 ไป
2 3ก็ขอฝากแฟนมีตกี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับ สามารถกดบัตรได้ทาง
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับ
วันที่
2 มีนาคมนี้นะครับ
ครับฝากด้วยนะครับ มาเจอพวกเราเยอะๆนะ
โอเค อ่ะ insert ลูกครับ